พรีเมียร์ลีก 2025-2026 จะเปิดฉากขึ้นในสุดสัปดาห์นี้แล้วครับลิเวอร์พูลของเรามีคิวเปิดบ้านรับบอร์นมัธคืนนี้ตี 2ถือเป็นคู่เปิดสนามเอาฤกษ์เอาชัยก่อนใครเพื่อนเลยครับ แต่ก็ยังทำเอาแฟนหงส์เป็นกังวลใจไม่น้อยครับ จากเกมปรีซีซั่นที่ผ่านมาเราเห็นจุดอ่อนจุดที่เราต้องปรับปรุงและพัฒนาอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายรวมถึงการจบสกอร์ที่ต้องจูนกันอีกหน่อย แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนั่นก็คือเกมรับครับพี่น้อง เพราะจากเกมปรีซีซั่นจนมาถึงนัดชิงคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าเกมรับของเราทรงไม่ได้เลยจริงๆ ฟานไดจากนิ่งๆก็นิ่งเกินเป็นช้าไป โกนาเต้ก็มีหลุดมีเหม่อให้เห็น แถมแบ็กซ้ายขวาตัวใหม่ก็ยังอยู่ในช่วงปรับจูนดูแล้วอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ เราเสียประตูแทบทุกนัดนะครับแล้วก็เสียลูกง่ายๆอีกต่างหาก โค้ชเห็นบอร์ดบริหารเห็นแฟนบอลทุกคนเห็นแล้วว่าต้องทำยังไง ตลาดนักเตะยังไม่ปิดนะครับ จะทำอะไรก็รีบทำจะเสริมก็เสริมไม่เสริมก็ทำอะไรสักอย่างให้เกมรับมันออกมาดีกว่านี้ ไม่งั้นภารกิจป้องกันแชมป์บอกเลยงานหยาบ